สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเบญค่ะกับกิจกรรม Art for Kids สีน้ำหรรษาค่ะ วันนี้นะคะครูเบญก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับสีน้ำค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการจุ่มสีโดยใช้นิ้วมือนะคะ ชื่อต้นไม้ร่มรื่นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ของเรากันดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี1ค่ะ ภาพลำต้นของต้นไม้นะคะ คุณครูก็จะใส่ไปในซองศิลปะให้เด็กๆแล้วนะคะ 2ค่ะ สีน้ำค่ะ และ3ค่ะ น้ำเปล่าไว้สำหรับผสมสีน้ำค่ะ เด็กๆคะได้รู้จักอุปกรณ์กันแล้วเด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาลงมือทำเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเด็กๆผสมสีกันก่อนนะคะ ต้นไม้ร่มรื่นของเราควรจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะลูก แต่เราจะผสมสีให้เป็นสีอ่อนลง โดยการผสมสีเหลืองกับสีเขียวค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้นิ้ววิเศษนะคะ ในการจุ่มสี แล้วค่อยๆนะคะลูกนำมาแตะตามกิ่งไม้นะคะ เด็กๆค่อยๆจุ่มนะคะลูก แล้วก็นำมาแตะตามกิ่งไม้ให้ทั่วทั้งต้นเลยค่ะ โดยการใช้สีนะคะลูกเราผสมสีเขียวอ่อนใช่ไหมคะ แล้วก็นำสีเขียวอ่อนมา แตะลงบนกิ่งไม้ของเราได้เหมือนกันนะคะ ลูกต้นไม้ของเราก็จะมีหลายสีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ต้นไม้ของเด็กๆร่มรื่นเหมือนของครูเบญไหมเอ่ย เด็กๆลองสังเกตต้นไม้ของครูเบญนะคะ ต้นไม้ของครูเบญมีทั้งสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อนเต็มต้นไม้เลยค่ะ และในสัปดาห์หน้านะคะ เรายังมีคลิปสนุกๆกว่านี้อีกนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ